ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลปัตตานีตำบลซาบารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นายฟีราฮันโต๊ะแซอายุสิบเก้าปีชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลกะดูนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีซึ่งได้รับความบาดเจ็บนะครับจากเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพลานที่ สี่สี่หนึ่งสาม ตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงชนบทบ้านโต๊ะบาลาหมู่ที่ห้าตำบลกะดูนงเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาเป็นเหตุให้นายฟีราฮันซึ่งนั่งดื่มน้ำชาอยู่ใกล้กับฐานปฏิบัติการถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลปัตตานีการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังมาซึ่งความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้บาดเจ็บและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้